มาวัยรุ่น ดันแรกกัน
Come on!
เอา
Only love and night are
เอาจอห์นสันเนาะ
The enemy is
ทีมบอกเขาว่ายังบ่มีใบขับขี่เธอเด้อว่าซั่นเด้
everlasting.
จังหวะนี้มาต้องมาแล้วแหละ แมตช์นี้ถ้าเรามีซัน มีฮานาบิ มีอัลฟา มีจอห์นสัน แล้วก็มีเวกตัวหนึ่ง บูซีแล้วตัวนี้ กับเบื่อเขาไม่มีอามอน มี
Mobile Legends!
มอคโค มีซาเวีย มีไทเกียว
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ตัดภาพมาที่
Smash!
เลน ลง ไทเกียวก็เข้ามาทารัน หยอกกันคนละดอก เอาเอาไป เอา เอาเข้าไป นาบี แล้ว
I'm gonna give you a good fixing.
สิไปไส ไทเกียว
An enemy has
สุดท้ายฮานาบีก็จักมาได้เนาะ
Thrill of speed. That's the spirit.
มอนเฮ็ด มอนเฮ็ดแล้วบัดนี้เอ้า
Enemy.
โอเคตัดภาพมาที่จังหวะนี้ ไทเกียวได้เลเวลสี่เนาะเรายังได้เลเวลสามอยู่ บ่ไปบ่มาเนี่ยครับ เลเวลยังบ่ฮอดสี่นะเรา ขับรถบ่ได้นะ เอามอกโค เอา เอามัน สุดท้ายแล้วครับฮอดเลเวลสี่เป็น ตามกำแพงเอา ตายครับเอา <laughs> ตัดภาพมาที่จะเลเวลสี่วันนี้นะ
I'm a beast on the road.
ตามเขา ตามซาเวีย บ่ได้ก็ได้ ได้ บ่ได้นะ
You have been slain.
เอาได้เอาเสีย
I'll crush you to pieces.
ลิ้นจอมแปงจอมแปงเขาก็จะ
Our turret has been destroyed.
อย่าลิ้น มา จังหวะนี้
I don't need a rear view mirror, 'cause I never look back.
ตามกำแพง เล็ดแล้ว
Down.
เล็ด แล้ว
Our turret is under attack.
ซาก็มา
It's me.
ลองไปเอานะ มีมอคโคไหม เอาจัดการมัน สุดท้ายก็ได้ ได้
Killing spree!
ได้ นี่ไป
このままだ。お前を
โบลอนคือกัน
Enemy.
I'll crush you to pieces.
<coughs> ยังบ่มีเบอร์ขับขี่เทื่อ
Tight, we're peeling out.
ก็เลยขับบ่เป็นปานใดเนาะตัวนี้
An enemy has launched attack.
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสตำกำแพงคือเก่า <laughs> แต่ก็ได้คิวแล้ว ตัวนี้ก็บ่รอดคือเก่า อาวิโจ ตัวนี้นะ
It's the spirit.
นี่ มันก็ตึงอยู่เด้บ่ได้ล่าเด้มันก็ตึงอยู่เด้เห็นบ่จักกันมันมันก็ยังรอดคือเก่าเด้รอด
Our turret is under attack.
เห็นบ่ถ้าทากันขับขี่ก็มันบ่มีใบขับขี่แล้วมันก็โค้งไปโค้งมาอยู่ ไส
I don't need a rear view mirror because I never look back.
บาทอีกสองคิวจบโอ้ได้หลายเรียน
Slain.
สร้างเฮาก็โหดอยู่ได้มันบ่โหดได้โอ้ตำกำแพงคือเก่าก็ยังยิงเขาเอาบ่รอดหมอนที่แล้วเอาและตามภาพมาที่นี่เนาะบ้านนี้เนาะเอาก็หนีซะหนีเอาตัวรอดก่อนก่อนถ้าเฮามาเสียหลายแล้วเนาะเอาก็หนีหนีมันตลัดไว้ก่อน
Full speed ahead.
และแล้วสิไปไสซาเวียสิไปไสสิไปไสแหน่บ่
Buckle up. It's gonna be a
ก็โหดอยู่เด้นี่ก็บ่รอดคือเก่า
rusty, huh?
บ่รอดคือเก่าไปไสบ่ได้คือเก่า
Enjoy the adrenaline rush.
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาไตนี่บ่โอ้แย่เลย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 จัดมันโอเคสวยงาม
Double kill.
เห็นเพื่อนนั่นเนาะสิไปพุ่นละสิไปต่อหรือสิพอสนีเว้ามาติตวงโอ้โหช่วยได้หลายเลยออกไปเอาอยู่ในป้อมเลยบัดนี้นะจัดมันจัดมันเอสวยงามและแล้วหน้าที่นี้ก็คือสิบสี่นาทีแล้วเนาะแต่ว่าอาวิโจเพิ่นมาลัดไว้ก่อนเอาก็ได้เสียท่าให้เขา
Peeling out.
ตัดภาพมาที่เลเวลที่สิบสี่เนาะ
Your turret is under attack.
I'm gonna give you a good
เขาก็ ความเขาก็เหลือแต่น้อยเดียวแล้ว เมื่อไหมยามบ่เมื่อจับเป็นแล้ว
このままだと
แต่บัดนี้ ผมเข้าใกล้ชิดได้แล้วเนาะบัดนี้นะ กินโล โค้งไปโค้งมาบัดนี้นะเอา เอา เอา อีกรอบนึง รอบนี้แหละตำแท้รอบนี้นะ ตวง โอเคจบ ได้ ชนะแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ได้ เอ พี พร้อม ก็โหดอยู่ได้ บ่แม่นธรรมดา บ่แม่นคอนลิ้นได้ มือใหม่แต่ก็มันก็บ่ได้ใหม่เลยมันเก่านิดนึงเลยเด้ <laughs> มีแต่ซ้ำนี้แหล้วเนาะ